จะเอาอากีหกเปล่าวะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นโซโล่มันก็เลยแบบ โอเคบรอนก็ไม่น่าจะต้องใช้ใช่ไหม อืมใส่อะไรแทนดี คือปกติไม่ได้ไปเล่นไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปคนเดียวนะ คมอ่ะ ที่ปกติคมก็ไม่ค่อยหมดอยู่แล้วนะ เออเอางี้แหละ ประมาณนี้แหละ จะไปโดนกระทืบคนเดียว แบบ ปกติทำงานเป็นทีมมันรอบนี้กูหน้าพังแน่นอน แรงมันแรง แต่ผมจำไม่ได้แล้วผมเกมนั้นผมไม่ได้เล่นโอ้โหตั้งแต่ เป็นชาติแล้วอะภาคสามเนี่ยแบบไม่ได้เล่นมาเป็นชาติแล้วอะ
จะเล่นไหมล่ะบน พี เอส พี อะ
แฟส แล้วก็ล้มใส่วะเนี่ย เป็นไง สไลด์กูมาถึงมันทันเทียมันสไลด์แฟบ แฟบ แฟบ อย่าเพิ่งล้มไม่ยิ้มตัวเออแหละถูกต้อง โธ่ ไอ้กบพัน ไอ้เชี่ย ไม่โลภแล้วกันนะเล่นแบบ safe ๆนิดนึง เฮ้ยลืมไอ้สัตว์เอ้ยปกติมันต้องใส่ประคุมด้วยลืม ยืนบวกเลยล่ะรุ่นเนี้ย <laughs> บรรลัยแล้ว โอ้โหเพื่อน ให้เวลากูหน่อยเถอะ เดี๋ยวมึงล้มเดี๋ยวมึงล้มไอ้เหี้ยมึงล้มสิเออมันต้อง อะไรนะอ่านไม่ทันอ่ะไม่มีไม่ไม่มีจังหวะไปอ่านต้องขอโทษด้วย ตีคนเดียวมันก็จะเหงาเหงาอ่ะ แถมแถมดูปะแถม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  แอดแอดไปเยอะประคุมหมดประคุมหมดรอบดองไว้ก่อน โอ้โหเฮียเข้าไม่ทันแล้วซูเปอร์แมนได คือถ้ารู้ว่าเข้าไม่ทันก็วิ่งวิ่งไม่ทันอ่ะ วินโดว์เราไม่พอด้วยนะ ยังไงแล้วเราอะรอซื้อตลอดอะ จังหวะนี้ก็จะแบบเกาะตีหัวได้นะรอจังหวะให้มันไม้สุดก่อน ปืนใหญ่ไม่ต้องแล้ว แงบ ไอ้เหี้ย แงบ โอ้ยเหี้ยกดผิด กูจะมงเหี้ยแล้วไง เอ้ยแมวกูหิวอยู่เอ้ยไม่ใช่เหี้ยมั่วของเยอะ สอง เชี่ยไม่ทัน
เขาบอกว่าที่อยู่ประมาณด้านข้างมันนะพี่
เอ้ย ไอ้ด้านข้างอะเข้าใจอยู่ นี่มันยืนสองใช่ไหมเนี่ย กูอยากจะกดหัวมึงลงจังเลย ก้มมาสิ มันไม่ยอมก้ม ไล่ตีพุงก็ได้แฟบ สไลด์สไลด์ยังไงเราอะ เราอะยังไง อะไรอ้าวโดนที่มึง โอ้โห เต็มหลังมั้ยเนี่ย เอาแดงแล้วนี่หว่าโถ่เอ้ยอด หนึ่ง สอง เปิดตัวไอ้จะเพิ่งว่าเปิดก่อน อ้าวแล้ว นี่ก็เกาะรอตีหัวนะ สุดแล้วก็ค่อยกดตี โอ้โหเหี้ยกูโดนท่าฉกมั่งตลอด เออ เยี่ยม กินยาไม่ติดเกาะเร็วดิเออ ตบหัว หมับแล้วก็โดนตลอดเลย อ้าวหนึ่ง สอง สามไอ้เชี่ยอยู่ตรงปากมันโดนด้วยวะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงปากมันโดนด้วยเออฉกไปก่อน ไอ้ยากูแบ็คโพชั่นแป๊บหนึ่ง แมปไม่เยอะกูโดนต้านี้ตลอดเลยวะแงบ จริงๆอยู่ใต้ท้องไอ้เชี่ยมันบินนี่หว่าลืม ยังไงเราอะ เออมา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  มาให้เรา ตีกระบาลเล่นสักหนึ่งที ปั๊บแป๊บ แรบ เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็โฉบไม่ได้กินล็อกแน่ไง
เงาะ
ล้มล้มล้มใส่ ล้มใส่ไปที่หัว หนึ่งเซตหนี ไปเชี่ยติด เอาโดนแล้วกู แงบ
ต้องมีหมอนี่
อืมอันนี้อันนี้ต้องน่าจะต้องมุดเข้าไปหามัน
หาเรื่อง
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราห่วงตีหัวมันมากกว่าห่วงตีขามันนะ มันเป็นจังหวะใครจังหวะมัน บอกไม่ถูกมันเป็นความเคยชินมากกว่านะ โอ้เชี่ยเข่ากระแทก ไอ้เหี้ยมุดเข้าไปโดน โอ้ยเหี้ย โดนดิมึงโดนโดน โดนกูล้อตีหัวอ้าวเหี้ย แล้วมึงก็จะหากูไม่เจอใช่ไหมโอเคแล้วก็เดินหมุนมาหมุนมา เมื่อหมุนมาหมุนมา ไม่ไม่ได้ว่าถนัดหรอกเราเรามันแล้วแต่จังหวะมากกว่านะ ไถไถ เหี้ยแล้วลงเอ้ยชิบหายแล้วเอ้า โอเบโอโอ้ยอย่าเพิ่งลุกเอาเหี้ยบุโบ แล้วก็พอดหมด โดนแล้วนะมึงไอ้กู เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดักคอนพอดกัน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้ บอกไม่รู้อะแบบบางทีก็ไม่ไม่มีจังหวะเข้า
โอ้อะไรตายแน่ เขาที่ โอ้สวยด้วย
เรื่องมึงเรื่องมึงยิงบวกเลยยิงอัดเลย
น้ำ ร้อย
โอ้โห ฟุตแบนได้สุดโอ้ยสุดจอไว้ไม่โดนโอ้ยโดนดิเยอะ อะไรมึงมาให้กูล็อกซะก่อนเลย
ผมนี่ลูกนี่ มา
ไม่เอา
เรา ที่เจอเนี่ยนะ ไม่หิวยัง
อยากจะแถมอยู่หรอก ไอเราก็อยากจะแถมอยู่หรอกบงแล้วก็บินใส่กูนะ
หิวแล้ว
ไอ้เชี่ยมึงเล่นพระคุมกูหมดเลยเหรอ
พร้อมแล้ว
เออยืนแลกกระบวนท่าแม่ง
พร้อมแล้ว
ข้าวผัดอ่ะ
เออยืนแลกกระบวนท่าแม่งเลย
ถ้าเย็นเยอะป่ะ ถ้าถ้าเยอะข้าวผัดเลย ข้าวผัดไข่อ่ะ
ไหน เอาอะไรก็ไข่
แหม คุณโอมาเคลียร์ที่คุณไบร์ทแซวอ่ะคุณไบร์ทมาแซวอ่ะ
เอาไข่ธรรมดา
สาวน้อยอ่ะเคลียร์สาวน้อยดิ
เด็ดเลย กระเพรา
ว้าว ไล่แทะเราแล้ว ยิงตรงหัวมันเฮ้ยล้มแล้ว
ได้ไม่เยอะไม่ได้เงาะ
เอ้าชี้ยังอีกเหรอ
เออเอา
โอ้ย อะไรมันแตก
อะ
โอ้โหเหี้ยเออ
ว่า ลูกก็ได้ปลาสามโล
ซุปเปอร์แมนได้รัวๆ ไอ้เหี้ยซุปเปอร์แมนได้ไม่ติด เกือบตาย
เบื่อว่ะ เบื่อเบื่อ ไอ้เดินสำโรงนี่เบื่อ
โอ้ เดี๋ยวหัวมันจะแตกไปเนี่ยกู บอกเล่นคนเดียวมันลำบากอะมันต้องแบบรับ damage เองอะไรเองเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะมันนิดนึง
ไหนแล้ว ไหนแล้ว ลูกแม่มาเอาทางบ้านเราดีกว่าเลยเนี่ย
น่าจะล้มได้แล้วมันน่าจะแตกได้แล้วแล้วรอบแรกอะเขาอะ อย่างน้อยก็กันไฟสีฟ้าได้
ไปก็ขายคนเดียว โอ้
แถมดิวะ เออเยี่ยมมันต้องแถม อืม
ระวังไอ้เสือเก้านะ
คมคมเหลือคมขาวเลย
ไปแท็กไปด้วย ว่าตายนะโลนหามมันไอ้ โลนลงไปเลยเหลืองไอ้หลำ
เดี๋ยวแม่งล่อซื้อกูแน่เลย
ไปแล้วไปโน่นตกเป็ด รอดตายไอ้
มาตรงนี้แล้วเพื่อน โอ้โห นี่มันสูตรเราเลยอ่ะ กูปิดแต่หัววันเลย กูจะโดนมันยิงก่อนหรือเปล่านะ แมปหนึ่ง เอ้าไอ้เหี้ยทะลุหัวไปเหรอวะเอาเหี้ยผิดอันผิดกระสุนผิดกระสุนเชี่ยโว้ โว้โย แต่เย็นนะยัง โอ้ยเหี้ยจะตายเอาเอง แถมดิวะไอ้เชี่ยมันคันหัวไหนนี่มัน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  ยังไงยังไงเอาโดดโดดขยุ่มไอ้ถ้าโดดขยุ่มนี่ยังไงก็ตายเองเปล่าวะ เหี้ยมันล้มใส่แล้วไอ้จัด เดี๋ยวโดนซ้ำเออไอ้เหี้ยไม่ติดไม่ติดละ ไม่ติดละเออเหี้ย เกือบเกือบไปหวันแล้วกู งับ งับ ยังไงยังไง โอ้ยมันพ่นแล้วมันถอยหลังป่ะเนี่ย คนกลางว่ะแวบ ตัดตัดไม่ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยตัดสักทีหางมันตีไม่เข้า ไม่น่าจะตัดได้นะหางโอ้โหโอ้โห เชี่ยเกือบแล้ว มึงนี่มันเข้ามุกเลยเหี้ย ปั๊ม งานกูแล้วงานกูแล้วโอ้ยเหี้ยเกือบ เชียเดี๋ยวแม่งหมุนไปได้ อ่าหมุนหมุน เสร็จโจรแล้วครับ แล้วก็หมุนอีกฝั่งป่ะ โอเค โว้ย มันจะปวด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  เติมเต็มหน้าก่อน โดนดิอื้อเกือบแล้วโอ้ยเยอะไม่ทันไม่ทัน ใจะเย็นใจะเย็นใจะเย็น เติมเลือดก่อน ตัดใจ ตัดใจอย่างไรไม่ให้รักเธอทุย เอาเหลืองเหรอ เชื่อเจอมันหลอกนะจะเจอแม่งหลอก อ๋อเยี่ยหมุน แวบโนบแมนไดโลด งับ งับ งับเดี๋ยวไปดูโลมิงบาริต้าก่อน โอเคยังไม่มา กระสุนยังไม่พอตัวเต็มเหี้ยอะไรเต็มหมดเลยเว้ย ปับ เอาเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วบ้า เปิดหัวก่อน แหม กูเปิดหัวก่อนก็ไม่ได้ เอาไอ้เหี้ยกูกดที่หัวมึงไปไหนนะ ไอ้เหี้ย อะไรวะมันใช้อะไรดากอนเนเตอร์ใช่ไหม อ่าอย่าสะดุ้งสะดุ้ง มาเลยลูกมาโดนดากอนเนเตอร์ก่อนเลยลูก ไปวิ่งเยื้องๆไปไอ้เชี่ยไม่โดน <laughs> ลูกเงี้ยวอีกทีแล้วก็ได้อีกแล้วแม่ มามาลูกมากินดากอนเนเตอร์นี่ลูกมา โมโม เอาอันเดียวกูก็เอาโดนห่างด้วยสามพัน พาร์ทโบเคน โรมมิ่งบาริต้าใช้ได้ยังวะ ทันไหมน่าจะทันเวลาอยู่ ถ้ากูไม่โอเวอร์ซะก่อน อ้าวได้ที่มึงโดนไอ้เหี้ย ตุ๊ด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  เมามันเมามัน หมดจ้าหมด หมดจ้าหมด หากูไม่เจอหรอกชีวิตอ่ะ อือหืออื้อหือ มันพ่นอะไรวะพ่นแบบติดติดขัดขัดมันคืออะไรวะ ปิ้ว บอกยิงก่อน เราต้องแบบห้ามปล่อยศัตรูลอยนวล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดดีอะ อ่า อยากจะโดดอยากจะกระโดดง่ำเราซะแล้วเอาเหี้ยติดขาไอ้เหี้ยโดนผมว่าดีนะมีพระคุมอยู่ ยังไงยังไงเราอะ ตัวเต็มมันเหี้ย ต่ำ ไม่พุ่งอ่ะมึงอะ อ๋อไม่ใช่ท่านั้น ไอสัตว์มุดก็ไปโดนไฟเอง โอ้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 แม่โอ้ โอ้ยเชี่ยไม่ทันแล้วเกือบแล้วนิดนึง เวลาเยอะ ต้องให้หัวแตกรอบสองด้วย แจ่มแจ๋ว ตีแบบใจเย็นจัด เออเราต้องใจเย็น ของ speedrunner เรามัน slow runner ไง <laughs> speedrun เรามัน slow run ไงสาย slow run อะ ใครเขาจะ speed speedrun ก็ให้เขา speed ไปนะเราแบบ เผลอๆข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> เหี้ยแล้ว หัวแตกสองแล้วก็โอเคแล้ว ชิวๆแล้ว บินขึ้นนี่แปลว่าอะไรอยากล่วงเหรอ บินขึ้นนี่แปลว่าอยากล่วงใช่ไหมอยากล่วงใช่ไหมเป็นไง อ๋อเหี้ยแล้วแล้วก็ฆ่าได้ด้วยนะ แถมแถมได้ Evil Eye ด้วยนะ ใช่เน้นมอนฆ่าเราเป็นไง ประสบความสำเร็จเฉย บันทึกวิดีโอแยกไว้ด้วยไหม Solo Dual Blade Dual Blade guide ระดับ คนมนุษย์ธรรมดาเล่นทุย ใช่ไหมเดี๋ยวกด save เดี๋ยวกด save วิดีโอไว้กันแล้วก็แล้วกัน แบบเผื่อใครเล่นดาบคู่ไปดูเป็นไกด์เฮียช่วยเฮียอะไรได้ว่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยว เวลาเวลาเท่าไหร่เนี่ยดูเลย เห็นไหมยี่สิบสองนาทีนะยี่สิบเก้าวิ แบบ มนุษย์เล่นนี้บอกว่า Solo Fatalis แบบมนุษย์ <laughs> ไม่ใช่แบบยอดมนุษย์ไอ้เหี้ยแบบมนุษย์ที่สัตว์ หรือเอาไปเหลือแบบแบบชาวบ้านไงแบบชาวบ้านนี้ ช่วยเป็นกำลังใจนะเผื่อคนนี้ก็แบบอยากจะโซโล่ใช่ไหม ก็ตามนี้นะแม่ ได้เพชรอะไรดีๆไหม ก็ยี่สิบสองนาที เฮ้ยมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นคืออะไรอะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลเน็ตหลุดเหรอ Offline mode เฉยเลยนะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็แบบ เหมือนเน็ตเหมือนเน็ตตัดออฟไลน์เฉยเลยนะเออเดี๋ยวกดเดี๋ยวกด save วิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะ ก็เมื่อกี้นี่ยี่สิบกว่านาทีใช่ไหมเราก็ save gameplay ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ สามสิบนาทีที่แล้วนะ
プレイステーション。